การจัดการการปฏิบัติการ กระบวนการจัดซื้อ ได้แบ่งจำแนกกระบวนการจัดซื้อไว้ 6 กระบวนการสำคัญดังนี้คือ 1. การตรวจสอบความต้องการพัสดุหรืองานบริการของผู้ใช้งาน 2. การประเมินศักยภาพของผู้ขาย 3. การประกวดราคาต่อรองราคาและคัดเลือกผู้ขาย 4. การอนุมัติการจัดซื้อ 5. การปล่อยและรับความต้องการจัดซื้อ 6. การประเมินผู้ขาย รวมถึงกระบวนการจัดซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของธุรกิจเอง หรือกระบวนการการจัดซื้อสินค้าออนไลน์ผ่าน Facebook Instagram LINE และกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐที่เป็นการซื้อสินค้า เช่าสินค้า การจ้างเหมาบริการ การจ้างทำของ รวมถึงการจ้างก่อสร้างทุกโครงการที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการ ต้องผ่านขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างตามที่กำหนดไว้ในพรบ.จัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 หลักในการจัดซื้อที่ดี หลักเบื้องต้นในการจัดซื้อ 1. ซื้อให้ได้คุณภาพที่ถูกต้อง 2. ซื้อให้ได้จำนวนที่ถูกต้อง 3. การซื้อจากผู้ขายที่ถูกต้อง 4. ซื้อในราคาที่ถูกต้อง 5. ซื้อในจังหวะเวลาที่ถูกต้อง ความสำคัญของการจัดการคุณภาพ การนำเทคนิคในการจัดการคุณภาพมาใช้ในองค์การจำเป็นต้องบูรณาการเทคนิคหลาย ๆ อย่างให้เข้ากับการทำงานประจำวัน โดยมีการวางเป้าหมายเพื่อพัฒนาไปสู่องค์กรระดับโลก และต้องมั่นใจว่าเป็นเทคนิคที่จำเป็นต้องใช้ และได้รับการยอมรับ คำแนะนำในการใช้เทคนิคการจัดการคุณภาพจากงานวิจัย รวมถึงหลักการสำคัญของการบริหารคุณภาพแบบองค์รวม มีหลักการสำคัญ 3 ประการได้แก่ 1. การมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับลูกค้า 2. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. การให้ทุกคนมีส่วนร่วม มาตรฐานคุณภาพระหว่างประเทศ มาตรฐานคุณภาพระหว่างประเทศ ซึ่งมีหลายด้าน เช่น มาตรฐาน ISO เป็นการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพในการบริหารองค์กร โดยมาตรฐาน ISO ที่สำคัญได้แก่ 1. มาตรฐาน ISO 9000 เป็นมาตรฐานระบบบริหารงาน 2. มาตรฐาน ISO 14000 เป็นมาตรฐานการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม 3. มาตรฐาน ISO 17025 เป็นมาตรฐานการประเมินความสามารถทางวิชาการของห้องปฏิบัติการ 4. มาตรฐาน ISO 18000 เป็นมาตรฐานการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย 5. มาตรฐาน ISO 22000 เป็นมาตรฐานการจัดการความปลอดภัยของอาหาร มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก.
เป็นมาตรฐานตามที่กำหนด มีความปลอดภัยสำหรับการใช้อุปโภคและบริโภค มีประสิทธิภาพคุณภาพสำหรับการใช้งานตามประเภทของผลิตภัณฑ์นั้นๆ มาตรฐาน GMP เป็นระบบประกันคุณภาพที่มีการปฏิบัติและพิสูจน์จากกลุ่มนักวิชาการด้านอาหารทั่วโลกแล้วว่า สามารถทำให้อาหารเกิดความปลอดภัย เป็นที่เชื่อถือยอมรับจากผู้บริโภค มาตรฐาน HACCP เป็นมาตรฐานควบคุมดูแลความปลอดภัยในทุกกระบวนการผลิตอาหาร มาตรฐาน Q เป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาตรฐานอาหารและยาหรืออย. เครื่องหมายอย.เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้บริโภคได้ทราบถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพได้มีการผ่านการพิจารณาด้านประสิทธิภาพ คุณภาพ และความปลอดภัยแล้ว ตามหลักเกณฑ์การผลิตและการนำเข้าจากอย.มาตรฐานอาหารฮาลาล ฮาลาลเป็นคำมาจากภาษาอาหรับิก หมายความว่าการผลิตให้บริการ หรือการจำหน่ายใดๆ ที่ไม่ขัดต่อบัญญัติของศาสนา มาตรฐานผลิตภัณฑ์อินทรีย์ เครื่องหมายรับรองมาตรฐานระบบการผลิตทางการเกษตรที่คำนึงถึงการใช้ปัจจัยการผลิตจากสารอินทรีย์ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ มผช.ข้อกำหนดคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยชุมชน เป็นข้อกำหนดที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน เหมาะกับสภาพการผลิตของชุมชน ระบบลีน ระบบลีนถูกนำมาใช้ในกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการลดความสูญเปล่า หมายถึงเดิมที่มีความสูญเปล่าเกิดขึ้นเท่าไหร่ หลังใช้ระบบลีนแล้ว จะมีการสูญเปล่าเกิดขึ้นน้อยลงจากเดิม การผลิตแบบทันเวลาพอดี การผลิตแบบทันเวลาพอดี หรือนิยมเรียกว่า JIT เป็นเทคนิคที่เริ่มใช้ในบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น โดยมีแนวคิดว่าการทำงานต้องทันเวลาพอดี OHSAS 18001 เป็นระบบการจัดการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คือระบบที่ใช้สำหรับการบริหารการจัดการภายในองค์กร IPM คือการจัดการปัญหาแมลงอย่างเป็นระบบแบบบูรณาการที่ต้องมีความเข้าใจความเป็นอยู่ในระบบนิเวศของแมลง TQM เป็นการบริหารคุณภาพโดยรวม เป็นแนวทางการจัดการไปสู่ความสำเร็จระยะยาว ด้วยการฟังความพึงพอใจของลูกค้า การปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยสมาชิกทุกคนในองค์กร มีส่วนร่วมในการปรับปรุงกระบวนการผลิต ผลิตภัณฑ์และบริการ โภชนาการทางเลือกสุขภาพ เครื่องหมายนี้ต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพทางโภชนาการที่ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจากทางการบริโภคอาหาร เป็นเพียงทางเลือกให้ผู้บริโภคและไม่ใช้การโฆษณาสินค้า หรือจัดอันดับอาหารว่าดีหรือไม่ดี แต่มุ่งให้ความรู้กับผู้บริโภคในทางเลือกบริโภคอาหารที่เหมาะสมต่อสุขภาพ คอสมอส คือมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวออร์แกนิกทุกชนิดในโลก ตัวอย่างองค์กรที่มีการนำเอามาตรฐานการจัดการในองค์กรมาใช้ คือ บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน โอสถสภาเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคชั้นนำของประเทศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2434 และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อเดือนตุลาคม ปี พ.ศ. 2561 ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา โอสถสภามุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อเสริมสร้างชีวิตให้แก่ผู้บริโภคและสังคม ภายใต้แนวคิดพลังเพื่อเสริมสร้างชีวิต โอสถสภามีการดำเนินธุรกิจหลัก 3 กลุ่ม ประกอบด้วย 1. กลุ่มธุรกิจผลิตเครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง เครื่องดื่มเกลือแร่ กาแฟพร้อมดื่ม และเครื่องดื่มที่มีการเติมส่วนผสม เพื่อให้ได้คุณสมบัติเฉพาะ 2. กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล ได้แก่ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก และผลิตภัณฑ์ความงามสำหรับผู้หญิง 3. กลุ่มธุรกิจอื่น ๆ อาทิ ยา ลูกอม และการผลิต จัดจำหน่ายสินค้าให้แก่บุคคลภายนอก ภายใต้สัญญากิจการร่วมค้า และสัญญาบริการผลิตสินค้า OEM ทั้งนี้ นอกจากการผลิตและจำหน่ายในประเทศแล้ว บริษัทมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มในประเทศต่างๆ ทั่วโลกรวม 25 ประเทศ ซึ่งบริษัทมีโรงงานการผลิต 6 กลุ่ม ประกอบด้วย 1. โรงงานผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม 2. โรงงานผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล 3. โรงงานผลิตภัณฑ์ขวดแก้ว 4. โรงงานล้างเศษแก้ว 5. ศูนย์กระจายสินค้า 6. โรงงานผลิตฉลากผลิตภัณฑ์ คุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ บริษัทให้ความสำคัญกับการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพและปลอดภัยเพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภค โดยเริ่มต้นตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ได้มาตรฐานสะอาดและปลอดภัย มีหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร มีระบบการจัดการคุณภาพด้วยความปลอดภัยจากการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤต พร้อมด้วยระบบบริหารงานด้านคุณภาพขององค์กร โดยบริษัทได้รับรองมาตรฐานสากลอาทิ ISO 9001 HACCP และ GMP เป็นต้น ดังตารางแสดงมาตรฐานการจัดการของบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน มาตรฐานการจัดการในองค์กรที่โอสถสภาได้รับประกอบด้วย มาตรฐาน GMP โอสถสภาเป็นผู้ประกอบการโรงงานผลิตสินค้าพืชดีเด่นระบบ GMP และ HACCP ประจำปี 2562 ภาคเอกชนที่ได้รับรางวัลดังกล่าว เป็นรายแรกของประเทศไทย ในการประชุมวิชาการกรมวิชาการเกษตร ประโยชน์ที่ได้รับจากมาตรฐาน GMP 1. ผู้บริโภคได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย 2. มีแนวทางการผลิตเพื่อประกันว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพปลอดภัย ตรงตามที่มาตรฐานกำหนด และผลิตภัณฑ์มีความสม่ำเสมอในทุกๆล็อตการผลิต 3. ช่วยลดข้อผิดพลาดหรือความเบี่ยงเบนที่จะผลิตไม่ได้มาตรฐาน 4. ป้องกันไม่ให้มีข้อบกพร่องที่จะเกิดขึ้นในกระบวนการผลิตหรือการควบคุมคุณภาพ รวมทั้งขจัดปัญหามิให้เกิดขึ้นซ้ำซ้อน 5. ส่งผลต่อคุณภาพอาหารในระยะยาว และช่วยลดต้นทุนการผลิต 6. มีความสะดวกและง่ายต่อการติดตามข้อมูล 7. มีการควบคุมและรักษามาตรฐานความสะอาด และถูกสุขลักษณะของโรงงาน 8. สร้างความสะดวกปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานในขณะปฏิบัติงาน 9. ช่วยสร้างทัศนคติที่ดีและถูกต้องแก่ผู้ปฏิบัติงาน 10. ความคล่องตัวในการดูแล การจัดการ และการประเมินงานในโรงงาน มาตรฐาน HACCP มีประโยชน์คือ 1. เป็นระบบที่นำมาใช้ร่วมกับระบบคุณภาพอื่นๆได้ 2. เป็นระบบที่นำมาใช้ในการควบคุมอันตรายสารเคมี สิ่งแปลกปลอม จุลินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่สิ้นเปลือง 3. เป็นระบบที่ยอมรับในระดับสากลตามมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศ ว่าสามารถใช้สร้างความมั่นใจในการผลิตอาหารให้มีความปลอดภัย 4. ช่วยป้องกันการสูญเสียจากการที่ผลิตภัณฑ์เกิดการปนเปื้อนหรือไม่เป็นไปตามข้อกำหนด มาตรฐาน ISO 20002 2005 โอสถสภาผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตอาหารระดับสากล FSSC 20002 เวอร์ชัน5 เป็นระบบการจัดการความปลอดภัยอาหารอีกตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบกิจกรรมในอุตสาหกรรมอาหารโดยตรง รวมถึงความเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อาหาร ตัวมาตรฐาน ISO 20002 จะครอบคลุมข้อกำหนดทั้ง GMP HACCP รวมถึงข้อกำหนดที่สำคัญภายในระบบการจัดการขององค์กร มาตรฐานมุ่งเน้นไปที่ผู้ประกอบการให้รักษาความปลอดภัยของอาหารที่มองเห็นได้ชัดเจน ประโยชน์ที่จะได้รับคือ 1. ช่วยให้เกิดผลดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค 2. ช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียในด้านของเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล 3. การจัดการผลิตอาหารได้รับการดูแลความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังมีการนำเอาทรัพยากรมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าและลดต้นทุนลงได้ 4. ลดปัญหาการกีดกั้นทางการค้า และเพิ่มความสามารถด้านการแข่งขันในตลาดโลก 5. ช่วยให้เกิดความน่าเชื่อถือขึ้นในองค์กรการผลิตอาหารรวมถึงผลิตภัณฑ์ 6. ระบบดังกล่าวเป็นคุณภาพด้านความปลอดภัยทางด้านอาหารที่สามารถขอรับรองได้ 7. เป็นหลักพื้นฐานที่เรียกว่าหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้การบริหารงานมุ่งสู่คุณภาพในระดับ ISO 9001 มาตรฐาน ISO 9001:2015 บริษัทมีการวางแผนการจัดการด้วยระบบการตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวด ตลอดจนการตั้งหน่วยงาน R&D เพื่อการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้รู้ลึกถึงความต้องการและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย นำไปสู่การค้นคว้าและปรับปรุง พัฒนาสินค้าให้ตรงใจและเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากที่สุด การพัฒนาสินค้าของโอสถสภามีอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างสินค้าเก่าแก่อย่างเครื่องดื่มชูกำลังลิโพวิตันดีที่บริษัทนำเข้าจำหน่ายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2508 โดยซื้อมาจากบริษัทไทโซฟาร์มาซูติคอลจำกัด ผู้นำด้านเวชภัณฑ์และผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า 43 ปีที่ผ่านมา เครื่องดื่มลิโพได้สร้างภาพลักษณ์สินค้า ควบคู่ไปกับการพัฒนาตัวสินค้า อย่างต่อเนื่อง ผ่านโลโก้รูปคนชู 2 นิ้ว The Victory Spirit ที่มาพร้อมสโลแกน ลิโพ มั่นใจคุณทำได้ เป็นที่รู้จักและคุ้นเคยกันดี ประโยชน์ของ ISO 9001 ที่ได้รับภายในองค์กร 1. มีคุณภาพสินค้าดีสม่ำเสมอ และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง 2. มีการจัดการความรู้ขององค์กร 3. เป็นส่วนหนึ่งของการมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน 4. มีโครงสร้างมาตรฐานที่บูรณาการมาตรฐานต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น 5. มีระบบข้อมูลเพื่อการตัดสินใจอย่างแม่นยำ 6. เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานดีขึ้น 7. มีการบริหารเชิงกลยุทธ์และการบริหารความเสี่ยง จากบริบทและความต้องการ และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียขององค์กร 8. มีการจัดการกับความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ประโยชน์ของ ISO 9001 สำหรับผลที่ได้รับภายนอกองค์กร 1. การจัดการเป็นที่ยอมรับในระดับสากล 2. ลูกค้าเกิดความมั่นใจในสินค้าและบริการ 3. เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน 4. เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้มีส่วนได้เสีย 5. บรรลุความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสีย ISO 14001:2015 โอสถสภาดำเนินธุรกิจโดยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบ ตลอดจนการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ การติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ การนำความร้อนสูญเสียจากโรงงานผลิตขวดแก้วมาผลิตไอน้ำ ส่งกลับไปใช้ในกระบวนการล้างขวดแก้วของโรงงานผลิตเครื่องดื่ม การจัดการปริมาณของเสียหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่จำกัดโดยวิธีการฝังกลบให้เป็นศูนย์ ประโยชน์ของ ISO 14001 1. ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร 2. ช่วยลดต้นทุนการผลิต ลดค่าใช้จ่ายในการจัดการของเสีย 3. ก่อให้เกิดการบริหารงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ 4. สร้างโอกาสและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางการค้า 5. เกิดการใช้ทรัพยากรหรือวัตถุอย่างคุ้มค่า 6. องค์กรได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในคุณภาพ 7. ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและข้อกำหนดต่างๆ ด้านสิ่งแวดล้อม Bureau Veritas Certification ให้บริการรับรองระบบมาตรฐานที่หลากหลาย และครอบคลุมในหลายพื้นที่ทั่วโลก บริษัทได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานรับรอง ให้เป็นผู้ตรวจประเมินเพื่อรับรองระบบ หรือสามารถดำเนินการตรวจประเมินเพื่อยืนยันและให้การรับรองอย่างเป็นทางการ มาตรฐานคอสมอส บริษัทพยายามคิดค้นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ อ่อนโยนและปลอดภัยสำหรับเด็ก โดยเปิดตัวตราสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกในระดับพรีเมียม ซึ่งได้รับการยอมรับมาตรฐานออร์แกนิกระดับสูงสุดจากมาตรฐานคอสมอสเป็นรายแรกของประเทศไทย ประโยชน์ สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคสำหรับผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล ซึ่งครอบคลุมผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็ก ผลิตภัณฑ์ความงามสำหรับผู้หญิง และผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย TQM และมาตรฐานฮาลาล บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน มุ่งมั่นในการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค สอดคล้องตามข้อกำหนดกฎหมาย โดยคำนึงถึงการพัฒนาปรับปรุง การดำเนินงาน ระบบบริหารจัดการด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ ความปลอดภัยของอาหาร ตลอดจนมาตรฐานฮาลาล เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า และผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่อง โดยมีแนวทางการปฏิบัติดังนี้ 1. คุณภาพผลิตภัณฑ์ความปลอดภัยอาหาร และมาตรฐานฮาลาล 2. กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายด้านคุณภาพและความปลอดภัยอาหารขององค์กร 3. จัดให้มีการสื่อสารภายในองค์กร 4. ให้การสนับสนุนทรัพยากรที่จำเป็นในการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ สร้างจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความสำคัญด้านคุณภาพ ความปลอดภัยของอาหาร ตลอดจนมาตรฐานฮาลาล และตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของโอสถสภาที่มีเครื่องหมายมาตรฐานคุณภาพระหว่างประเทศ เช่นเครื่องหมายโฆษณาการทางเลือกสุขภาพ มาตรฐานอาหารและยา หรือ อย.และมาตรฐานอาหารฮาลาล